กำไรที่แท้จริงของชีวิตเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเดินทางไปสู่เป้าหมายให้สำเร็จก่อนนะครับ แต่กำไรชีวิตที่แท้จริงก็คือ ระหว่างทางเนี่ยที่คุณกำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายของคุณนะครับ คุณมีความสุข คุณได้เรียนรู้อะไรต่างหาก เรียนรู้ผู้คน เรียนรู้บทเรียนต่างๆ ที่มันเข้ามา ปัญหาเนี่ยมันมีไว้ให้คุณแก้ พอคุณแก้เสร็จโอเค คุณมีความสุขคุณ happy นั่นแหละครับ ความรู้สึกเหล่านี้ อารมณ์เหล่านี้ เรื่องราวเหล่านี้นี่แหละครับ เป็นกำไรชีวิตคุณ หลายคนเนี่ยมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายอย่างเดียว โดยไม่แวะมองข้างทางบ้างครับ ว่าความสวยงามของโลกนี้มันคืออะไร ยกตัวอย่างนะครับ ตอนที่โอป้าเนี่ยไปปีนภูเขาไฟฟูจินะครับ ทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นที่หนึ่งครับ อยากจะขึ้นไปสู่แบบโอ้ summit นะครับ แบบไปถ่ายรูปเซลฟี่ว่าฉันได้ที่หนึ่งโอเค แต่โอป้าครับ เดินช้าๆครับ แล้วก็มองซ้ายครับ โอเค พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ สวยงามมากๆ โอเค ขวามือเนี่ย เมฆแบบโหเราอยู่เหนือเมฆแล้วอะแล้วเราก็เห็นพระอาทิตย์นะครับ เราค่อยๆแบบได้รับแสงอาทิตย์ เราก็ยืนแบบขอบคุณตัวเอง ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณแบบธรรมชาติ เรารู้สึกดีมากครับ เราจดจำช่วงเวลานั้นดีมากๆ ถ้าคุณรีบไปถึงเป้าหมายมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยลองเสพความงดงามที่เป็นบทเรียน หรือว่าสิ่งต่างๆ รอบตัวคุณบ้าง ผู้คนเรื่องราวต่างๆ ธรรมชาติหรือว่าอะไรก็ได้ครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้พลังงานเหล่านี้ไปในวันข้างหน้าได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้โอป้าอยากจะรู้สึกประสบความสำเร็จ แล้วก็รู้สึกทรงพลัง โอป้าสามารถรู้สึกถึงพระอาทิตย์ขึ้นได้ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยมันมีเมฆลอยแบบเหนือแบบโหแบบมันเหนือเมฆแล้วแบบพี่ แล้วแบบเราเห็นแบบเฮ้ยมันสวยมากๆ แล้วก็แบบพระอาทิตย์กำลังขึ้น แสงอาทิตย์ค่อยๆแตะไปที่หน้าโอป้าทั้งที่อากาศเย็นมากๆครับ แล้วโอป้าก็รู้สึกว่ามันทรงพลังมากๆครับ โอป้าจำช่วงเวลานั้นได้ โอป้าจำทุกก้าวที่โอป้าเดินที่ภูเขาไฟฟูจิได้ นั่นแหละครับ เวลาที่โอป้าอยากจะมีกำลังใจ มีพลังงาน สามารถดึงพลังงานเหล่านี้กลับมาใช้ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นกำไรชีวิตคือเสพความสวยงามระหว่างทางด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปอย่างเดียว คือไปอ่ะเป็นเรื่องดี แต่ว่าก็ให้เรียนรู้สิ่งสวยงามระหว่างทางด้วย คุณว่าดีไหมใครคิดว่าดีพิมพ์ดีเลยครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ